สวัสดีสวีสรัดผักกันด้วยนะครับผม RatchaiTh ในคลิปนี้เรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Survival on the Raft หรือแปลไทยเอาชีวิตรอดบนแล Simulator เนี่ยน้องบ้าวในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่น map นี้กันนะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า map นี้มันเล่นยังไงเพราะผมไม่เคยเล่นเมื่อเข้ามาเมื่อ 5 นาทีที่แล้ว โอเคมาเรามาเล่นกันเลยผม0วันนะฮะดูได้จากเลขอันสุดสวยที่ผม มีนะฮะทุกคนอ่ะมาเราหนึ่งคนก่อนนะครับคือเราต้องโซโล่เดียวก่อนมาแล้วทุกคนอะไรมีปุ่มวิ่งด้วยว้าวมันมีวิ่งด้วยเหรออยู่บนแพมีวิ่งด้วยเหรอมันมีพลังงานด้วยสุขภาพก็น่าจะเป็นเลือดนะครับโอเคน้ำโง่ ทำไมน้ำมันมีปุ่มๆด้วยวะเป็น Minecraft คลาสสิกนะทุกคนมันมีกฎสร้างเลยครับรูปลงกล่องในแม่น้ำอ๋อข้างหน้าทุกคนนั่นน่ะจะบอกว่าเราต้องว่ายน้ำไปลองว่ายดิอ๋อแล้วไอ้นี้ไม่ขยับเหรอขยับปะอ๋อไม่ขยับไม่ขยับไม่ขยับนะโอเคไปเอานี่ก่อนเอากล่องได้กล่องแล้วครับทำอะไรต่อเหมือนกับ map ทั่วๆไปโอ้ยโอ้ยทำไมมันมาเรือกู เก็บกันมาเต็มเลยทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้หนองเบ้าโอ้ยมาเต็มเลยหนองนี่โอเคตกใจไปเลยโอ้ที่มันมาที่เรือผมอะวิ่งมาเลยนี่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 เอ้ยเร็วไวเร็วไวเก็บเรียบร้อยกล่องไม้7โอ้โหยังมีอีกเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเรือแพกูดูดแล้วเนี่ยเฮ้ยใจเย็นก่อนโอเคได้มา9อันแล้วมันมีอะไรบ้างมาดูกันโอ้เป็นแอนิเมชันทุบเหรอ อ๋อมันมีของให้ด้วยเนี่ยขึ้นมานี่ก่อนหนองบ้าโอ้ยเยอะคือเยอะเกินไป เยอะเกินโอ้ยเฮลนะตอนนี้ฉันไม่ค่อยสบายใจเลยใช่ทำไมหรอบอกได้นะก็กล่องก็มาเยอะ <laughs> มาเยอะมากโอเคมีงานฝีมือนะครับอ๋อกล่องมันเยอะขี้เกียจเก็บแล้วตอนเนี้ยผมอยากได้เนี่ยสโมสรมีอาวุธด้วยเหรออ๋อมีสินค้าผมก็เติม Robux ไม่กดจนหลอนแล้วโอเคมีอ๋อมีไม้บอกด้วยโซดา10พลังงาน5พลังชีวิตว่าพลังงานเราจะหมดแล้วอร่อยกินกินอร่อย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 มันมีสุขภาพเลยไม่น่าเชื่อนะมันต้องมีอะไรแปลกๆแน่จะดูดกล่องมานั่นนะทุกคนเห็นไหมกล่องจะดูดเข้ามานะพอมันโดนเรือปุ๊บเด้งออกฮะโอ้โหเดี๋ยวผมจะ craft ของจะ craft เป็นก้อนไม้แล้วกันเพราะตอนเนี้ยเรานะตกใจหมดอะไรพุ่งเข้ามาวะอ๋อนกคือเราไม่หิวไม่ใช่เหรอ what แล้วคือต้องทำอะไรกับมันอะยืนมองนกเหรออันนี้เรานกใช่ไหมโคตรเศร้าเลยอย่าโอ้อย่าปล่อยให้ฉลามทำลายการคลิกที่นี่อ๋อ โอเคเข้าใจแล้วสโมสรเลยตีเลยเอ้ยแกออกไปแกไม่มีสิทธิ์ แกไม่มีสิทธิ์ เข้าใจไหมโอ้ shit โอ้ shit dude มีฉลามแล้วเหรอเนี่ยผมต้องเอานี้ออกมาโอ้โหสร้างคนสร้างสมัครเรียบร้อยเข้าสสแล้วทุกคนเอ้ยมันมาอีกแล้วทุกคนครับก่อนละกันโต๊ะงานประดิษฐ์ว้าว dude โต๊ะครับพัฒนาโอ้โหกล่องไม้แม่งมาเต็มเลยเรือกูมีแม่เหล็กไงวะเนี่ยไม่ได้เติม Robux เลยนะเอา Human Torch Human Torch วางไว้ตรงไหนดีโอเคเรามีแสงสว่างแล้วว้าว so relax tonight ในคืนนี้ดังนั้นในคืนนี้ฉันจะ relax relax ไงอะฉลามยังอยู่ใกล้อยู่เลยเนี่ยฮะ มันกวนปะมันทำร้ายแรแพผมแล้วทุกคนเราจะเรือเราจะไหนนั่นแล้วทุกคนโอ้มันมี2ตัวพ่อแม่ลูกเฮ้ยอย่าทำลายฉันมันมีการซ่อมได้ไหมผมว่าตรงนี้น่าจะพังแน่นอนอย่าลองโต๊ะครับดูนะน่าจะมีอะไรให้ครับเยอะมีกับแคมป์ไฟด้วยอ๋อเฮ้ยเฮ้ยผมโดนฉลามกัดทุกคนอ้าโคตรเจ็บอ้ายเฮ้ยทำไมข้างบนมีสั่นๆด้วยวะคืออะไรเอฟเฟกต์ดาบเหรอกล่องมาไอ้หนุ่ม อาชืบนี่เรียกกล่องว่าไอ้หนุ่มไหวปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมางี้โดนดิเอาไปไหนแล้วอ่ะอยากกินนกเป็นลาบแซ่บแล้วนะผมอยากกินฉลามมันเอาจริงนะโคตรโอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะปลดล็อกความสำเร็จเกาะแห่งนี้มีบรรยากาศอันแปลกใหม่ไม่เหมือนใครเฮ้ยโอ้ my god ขนลุกเลยทุกคน เกาะโคตรใหญ่โอ้ my god ชี้ลูกศรให้ไปใช่น่าจะตายเอา
2,000 years later.
โอเคเรียบร้อยสวยงามนี่แหละเรือของเราเฮ้ยโดนตัวอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้วทำไมมันต้องมีทุกแมปเลยวะเนี่ยใจเย็นก่อนกูเฮ้ยไอ้เหี้ย skeleton ไอ้สัสอย่า ขอร้อง please เฮ้ยไฟกับมันไฟกับมันไฟกับมันอย่ายากทำไมมันต้องยากด้วยวะไม่โดนแสงอาทิตย์เผาวะเฮ้ยพวกโง่โหทั้งซอมบี้ทั้งฉลามไอ้ โอ้ขึ้นโอเคเดี๋ยวทำไมระยะการมองเห็นมึงกว้างอย่างวะเฮ้วน่ะโอ้โหมีทั้งผีมีทั้งตัวอะไรว้ายอ้ายอย่าตามกูมา อย่าตามมาผมไม่น่าเชื่อเลยนะว่ามันจะทำอย่างนี้กับผมอะเกาะแม่งโคตรเฟี้ยวเลยว่ะผมจะกดวิ่งไปที่เรือนะอุ้ยมีการตกแล้วเจ็บด้วยโอ้ ยแล้วข้างล่างมีตัวอะไรรู้ป่ะมีผีโปร่งใสแล้วก็ซอมบี้ที่ไม่รู้มาจากไหนทำไมมันไม่โดนแผดเผาวะอยากให้เป็นอย่างนี้มากเลยนะมันจะสมจริงมากมีธนูด้วยมันมีแบบผีเวอร์ชัน support โอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยอะไปแล้วเข้า This is a run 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 running run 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 ทุกคน run โอ้ run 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 ตื้อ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  run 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 โอ้โหผีตามมาชิบหายละเฮ้ยเรือมันขับได้ไหมเนี่ยเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าผมต้องรีบขับเร็ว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  let him ขับ let him ขับ no no โอ้ธนู ไม่มันไม่ใช่อะไรมันเป็นนักจับรางวัลคือโอ้พระเจ้ามีกอบลินด้วยผมต้องสู้กับมันบางละจันบางละจันมาดิ อ้าว what hell น่ะโอเคทุกคนผม จบคลิปแล้ว <laughs> ถามว่าทำไมเร็วจังเอาจริงมันไม่เร็วนะคือว่ามันนานพอสมควรนะผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งมันจะมีตรงเนี้ยตรงถ้วยแชมเปี้ยนอะเรากดไปมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆ achievement นะผมจะติด achievement นี่แทนก็ได้นะแสดงตัวละครคือคืนแรกอยู่รอดในคืนแรกมันก็จะติดบนหัวผมนี่ นะทุกคนเขาเรียกว่าเป็น achievement คนนี้มี achievement นักล่ายอดอะไรสักอย่างภาษาจีนนะผมคิดว่ามันก็ไม่ได้นานเลยนะทุกคนผมคิดว่ามันก็ ประมาณนั้นแหละ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะทุกคน อุ้ยแพในล็อบบี้ก็สวยอยู่เหมือนกันนะน่าจะไปสร้างจริงๆนะทุกคน แต่ว่าผมว่าผมไม่น่าไหวแล้ว ถ้ามีโอกาสไว้เล่นคราวหน้าผมก็จะมาเล่นอีกนะทุกคน ผมบอกเลยว่า map เนี้ยสนุกมากเลยนะทุกคน ผมอัดประมาณ 30 นาทีแล้วนะ30 นาทีสำหรับผมนี่เยอะอยู่พอสมควรนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคน ใครไม่ชอบก็สามารถกด dislike ได้นะ แต่ว่าผมขอเถอะกดไลค์ให้ผมหน่อยนะ <laughs> เป็นการขอแบบขอทานนะยูทูบเบอร์ขอทานคนนี้จะขอให้คุณกดไลค์ซะ และก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ ผมพูดมาประมาณ1 นาทีแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดี คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันได้